สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับหลังจากที่กลุ่มประชาชนนะครับอื่นๆได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราชนะไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือผู้ประกันตนของมาตรา 33 ซึ่งโครงการ มาตรา 33 เรารักกัน เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันนี้นะเป็นต้นไป เพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าครองชีพจำนวน 4,000 บาท นอกจากที่ผู้รับสิทธิ์จะต้องอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 แล้วเนี่ย จะต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www. มาตรา 33เรารักกัน .com ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 06.00 ถึง 23.00 น.สำหรับไทม์ไลน์ตรวจสอบสิทธิ์และการใช้วงเงิน ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 64 ก็เป็นช่วงที่ระบบประมวลผลและคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 64 ก็เป็นการตรวจสอบสิทธิ์ และกดยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง การรับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ครั้งละ 1,000 บาท ทุกสัปดาห์ในวันที่ 22 29 มีนาคม และวันที่ 5 และวันที่ 12 เมษายน 64 ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ณ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้า คนละครึ่งและเราชนะ นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา 33 และมีคุณสมบัติ จะได้ดำเนินการภายในห้วงเวลาดังกล่าว ขอบพระคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ